อ่าพบกับปอเปี๊ยะไหนบอกว่าวันศุกร์วันนี้เนี่ยถึงจะสุขสบายๆแต่ว่าอากาศร้อนๆมีข่าวฮอตเพียบเลยใช่ไหม
ค่ะ ข่าวฮอตเพียบเลยเอาข่าวแรกกันนะคะข่าวแรกเป็นเรื่องของรูปใน
ค่ะ
ไอ จี เป็นเหตุนะคะก็เรื่องของสาวมินพีชยาไงคะที่โพสต์รูปกระเป๋า
อืม
Hermès ค่ะตอนนี้นะคะเคลียร์ข่าวกรณีนี้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
สาวมินพีชยานะคะเจอกระแสดราม่าซื้อกระเป๋าหรู Hermès สิบใบราคาร่วมล้านนะคะที่ประเทศสิงคโปร์มีคนสงสัยค่ะพิชาคุณผู้ชมว่าเอ๊ะผ่านกรมศุลกากรมาได้อย่างไรใช้อภิสิทธิ์ความเป็นดาราเลี่ยงภาษีหรือเปล่าค่ะโอ้โหกระแสดราม่ามากนะจนเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็ลบภาพใน
ค่ะ อื ม ค่ะ
ไอ จี ออกไปแล้วและยังได้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดค่ะสาวมินนะคะนัดสื่อมวลชนเคลียร์ในงานเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กที่บ้านนกขมิ้นเนื่องในวันคล้ายวันเกิดบอกว่าไปเที่ยวแล้วไปดูงานเกี่ยวกับธุรกิจที่ประเทศสิงคโปร์ก็ยอมรับนะคะว่าซื้อกระเป๋าทั้งหมดที่เห็นในภาพเนี่ยจริงค่ะแต่ว่าเดินทางเอากระเป๋าไปแค่ใบเดียวก็เลยไม่ได้เอากระเป๋าหรูเข้ามาทั้งหมดเนี่ยที่ที่ค้างอยู่เก้าใบเนี่ยในไทยนะคะเข้ามาในไทยยังอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองและไม่มีการนำเข้ามาทางช่องลึกลับอะไรหรอกนะคือมีคนเขาสงสัยนั่นแหละพี่นะคะก็ลงเครื่องออกมาจากสนามบินดอนเมืองถูกต้องทุกอย่างค่ะยืนยันไม่มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ยินดีที่จะเสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างได้ชี้แจงกับทางกรมศุลกากรที่มีการเรียกไปก่อนหน้านี้แล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยคิวงานเนี่ยแน่นมากๆค่ะแพลนที่บอกว่าจะบินกลับไปเอากระเป๋าเร็วๆนี้เนี่ยก็เลื่อนออกไปด้วยอ่ะลองไปฟังเสียงของสาวมินกันค่ะ
อืม ค่ะ
ของเราทั้งหมดค่ะ เราก็มีการซื้อจริงทุกอย่าง แล้วก็มีตามภาพ เออไม่ได้เอากลับมาเลยค่ะ ไม่ได้มีการนำกลับมาจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้นำกลับมาตั้งแต่เกิดเรื่องนะ คือทุกคนไม่ฟังอะไรมินเลย แล้วก็พัฒนาข่าวไปด้วยตัวมันเองนะคะ แล้วก็มินก็มินก็เซอร์ไพรส์มากเนาะว่า มันไปไกลมากจริงๆค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะ มินก็ไม่ได้แบบไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจใด ๆ แต่ว่าในเมื่อต้องออกมาชี้แจงก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะคนของสังคมอยู่แล้ว แล้วก็ ในระหว่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยค่ะ ถ้าเกิดว่ามินจะนำกลับเข้ามา ซึ่งก็ต้องรอเวลาบินกลับไปกลับไป เพราะตอนแรกเนี่ย จริง ๆ แล้วกะว่ามีเวลาก็จะบินกลับไปเร็วๆนี้ เนื่องจากว่าต้องรีบบินกลับมาทำงานที่ประเทศไทยจริง ๆ ถ้ากลับมาแล้วเอาของกลับเข้ามาก็คง ก็คงต้องเสียภาษีตามกฎหมายทุกอย่างในฐานะที่เราเป็นคนไทยอยู่แล้ว ไม่เครียดหรอกค่ะ เพราะมินไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วมินก็พร้อมออกมาชี้แจงทุกเมื่อ แต่ขอให้มีเวลาว่างก่อน เพราะว่าต้องยอมรับว่าระหว่างที่เกิดเรื่องขึ้นมีมีมีคิวงานที่แน่นมากทุกวัน แล้วก็มีพยานหลักฐานในทุก ๆ พื้นที่ที่มินอยู่ คือคิวมันแน่นมากจริงๆ ไม่หรอกค่ะ มินมองว่ามันเป็น มันเป็นสิทธิของเรา แล้วมันก็เป็นความสุขของเรา จริงๆแล้วมินก็มีความสุขนะคะที่มินได้โพสต์ <laughs> แล้วก็แบบมินมองว่ามันเป็นแค่ครั้งเดียวในปีนี้ที่มินได้มีโอกาสซื้อของ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมสาวมินบอกว่าไม่มีใครฟังอะไรมินเลยเนี่ยนะคะแอบต้องย้อนถามกลับไปว่าคือหลายคนเนี่ยพยายามที่จะติดตาม ไอ จี หรือ Instagram ของสาวมินว่ามีการชี้แจงไหมนะก่อนที่จะนัดแถลงข่าวแต่ก็ไม่มีไงคนก็ต้องนะตอกตอกย้ำกระแสไปเพื่อให้สาวมินเนี่ยออกมาชี้แจงนั่นเองนะอย่าเพิ่งเหวี่ยงกันดีอืม
อืม อ่ะ ดาราต่อไปนี้ล่ะจะโพสต์อะไรใน ไอ จี ก็ต้องระมัดระวังกันนะจ๊ะ
จ้า